ผมนายวิษณุเข็มเพชรนะครับ วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์หัวหน้างานนะครับวันนี้ สวัสดีครับ
ครับ
หัวหน้าโกวิท
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะครับ
ครับผม
รบกวนหัวหน้าช่วยเล่าถึงสายงานของหัวหน้าหน่อยครับ
ครับ
สายงานนี้
ก็ครับ
เริ่มต้นอย่างไรและมีความสำคัญกับบริษัทอย่างไรครับ
ครับก็สายงานนี้ผมก็ทำมา10 ปีละในโลจิสติกส์นะครับขนส่งนะครับปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่10ละแต่ก็ มาผ่าน งานในขนส่งก็คือว่าเราชอบในการบริหารการจัดงานการจัดการรถจัดการคนนะครับแล้วก็ วิสัยทัศน์ของบริษัท ของไทยน้ำทิพย์ด้วยนะครับแล้วก็ เลยก้าวเข้ามาอยู่ตรงเนี้ยปีที่10ละแล้วก็ยังคงทำต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับในสายงานนี้มีความท้าทายอย่างไรบ้างและคุณโกวิทมีวิธีปรับตัวอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ในสายงานนี้ท้าทายคือว่าเราจะเจอปัญหาที่ไม่ซ้ำกัน ในแต่ละวันนะครับแล้วก็เราก็พยายามแก้ปัญหานะครับมันมีทั้งส่วนของตัวที่เป็นรถที่เราดูแลแล้วก็เป็นตัวของพนักงานที่อยู่ใต้บังคับบัญชาที่ต้องดูแลนะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็เกี่ยวกับลูกค้านะครับที่เราต้อง บริการเขานะครับแล้วก็ให้ความพึงพอใจให้กับลูกค้าทางนี้ก็ไม่ทิ้งเรื่องความปลอดภัย นะครับเรื่อง safety ครับผม
ครับ ในส่วนของการบริหารจัดการคุณโกวิทมีหลักการหรือปรัชญาในการบริหารอย่างไรครับ
ก็ในส่วนของ ความคิดเห็นหรือในส่วนของ ปรัชญานะครับก็คืออะไรก็ได้ที่เราลงมือทำแล้วก็เราได้เห็นผ่านตาเรา ผ่านมือทั้งสองมือเราผมก็เชื่อว่ามันจะ ส่งผลสำเร็จได้นะครับแต่ถ้าสิ่งไหนที่เราไม่ได้ลงมือทำด้วยตัวเองนะครับแล้วก็เราจะไม่ทราบแต่ถ้าไหนเราลงไปทำแล้วเราเจอปัญหาแล้วเราแก้ได้ถูกจุดมันก็จะไปได้ไวครับ
ครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาคุณโกวิทมีความภาคภูมิใจในเรื่องไหนมากที่สุดที่เกี่ยวกับสายงานนี้นะครับ
ก็สายงานนี้นะครับในส่วนการของโลจิสติกหรือมาดูเกี่ยวกับกระบวนการ supply chain ขนส่งนะครับก็จะภูมิใจในการที่ดูแลความปลอดภัยของพนักงานนะครับให้กลับมาอย่างปลอดภัยแล้วก็ ออกจากบ้านอย่างปลอดภัยกลับเข้าสาขาอย่างปลอดภัยนะครับโดยครบ ทั้ง32ประการในร่างกายนะครับพี่ก็คือมีความสุขทั้งกายและใจแล้วก็เขาจะได้ทำงานอย่างมีความสุขแต่เหนือสิ่งใดก็ดูเรื่องของ อุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์นะครับแล้วก็อุบัติเหตุในงานต้องไม่มีนะครับแล้วก็เป็นการควบคุมติดตามพนักงานนะครับทุกคนให้กลับบ้านอย่างปลอดภัยครับผม
ครับ อนาคตของสายงานนี้คุณโกวิทมีวิสัยทัศน์อย่างไรบ้างครับ
ก็วิสัยทัศน์การทำงานตอนนี้ก็ตั้งใจทำให้เต็มที่นะครับแล้วผมไม่ได้คาดหวังว่าจะเติบโตไป มากกว่านี้นะครับแต่ก็ ทำทุกวันให้เต็มที่นะครับแล้วก็ คิดถึง ผลประโยชน์ของบริษัทแล้วก็พนักงานให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ยังรักแล้วก็ในสายงานนี้อยู่แล้วก็จะทุ่มเทกับ สายงานนี้อย่างเต็มที่ครับ
ครับ ครับขอบคุณคุณโกวิทมากนะครับสำหรับการแบ่งปันเรื่องราวและวิสัยทัศน์ของสายงานในวันนี้นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ